เขียนเจ็ดแปดเก้า
ฮะ
แล้วก็วาดต้นไม้ครับเพราะเดี๋ยวเราต้องปลูกอันนี้ครับ
อ่า
แล้วก็ วาดพระอาทิตย์ด้วยครับเพราะว่าการที่ต้นไม้จะเติบโตเนี่ยต้องมีแสงอาทิตย์
นี่ อ่ะวัดเสียงกรี๊ดเลยนะฮะอันนี้เราจะวัดคะแนนแล้วนะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ กรี๊ดให้กับภูธัชชัยได้แล้ว record คะแนนก่อน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยเดซิเบล จดคะแนนเรียบร้อยแล้วนะในระหว่างนี้คุณสามารถปลูกต้นไม้ได้เลยครับสามารถเลือกต้นไม้ที่คุณชื่นชอบใส่ถุงมือได้นะครับเรามีถุงมือให้นะครับอ่ะใครเสร็จอีกยกมือใครเสร็จอีกยกมือ คุณครูฮะมีคนลอกการบ้านเพื่อนนะคุณครู คุณครูฮะ คุณครูฮะมาร์ค มาร์คฮะ มาร์คอ๋อมาร์คคุณลอกการบ้านเพื่อนอยู่ใช่ไหม หา inspiration อยู่ใช่ไหมได้ได้ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวมาทางเน็กบ้างดีกว่านะเน็ก พี่ฮัลโหลลืมเปิดฮะโอเค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะเน็กโชว์โชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
ครับผม ก็ของผมก็เสร็จแล้ว
อ่า
อันนี้ครับผมไม่รู้หรือเปล่า
นี่
นี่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 
นี
ก็มีเขีย่นชื่อตัวเองครับผมมีดอกไม้แล้วก็มาในธีมธรรมชาตินะอย่างที่บอกแล้วก็มีเขียนตรงนี้เขียนว่าพวกนายด้วยครับผม
นี่ พวกนาย
ก็เขียนเฉยๆครับกรี๊ดทำไม <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับผมก็ตั้งใจมากมีหัวใจให้ด้วยครับผม
นี่นี่อ่ะทุกคนพร้อมให้คะแนนยัง พร้อมยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กรี๊ดให้คะแนนเน็กหน่อยแล้ว โอเคฮะ จดคะแนนแป๊บนะฮะ โอเคเน็กได้แล้ว เน็กฮะสามารถปลูกต้นไม้ลงไปได้เลยฮะนี่ อ่า สามารถเลือกต้นไม้ได้เลย ฝั่งนู้นทุกคนนะฮะ สามคนนู้นดูเคร่งเครียดมากเลย ดูจริงจังมากเลย ยังไง ยังไง ยังไงฮะ ยังไงได้ยัง ได้ยังฮะยังเนาะ ตอนนี้คนน่าจะใกล้เสร็จสุดนะจะเป็นขุนพลนะฮะอ่ะขุนพลเสร็จแล้วครับวางปากกาได้เลยครับสามารถ present ได้เลยขุนพลฮะ อ่าโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
ผมเพิ่มเติมครับ เขียนว่ารักน้ำ รักน้ำ รักป่า รักดอยคำ
อ่า
แล้วก็รักรักขุนพลด้วยครับ
นี่
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ อ่ะทุกคนพร้อมยัง ครับผม นะฮะ ดีครับ What's this What is bro What's this What is แล้วนะฮะเดี๋ยวกูอ่ะตอนนี้เรามาให้คะแนนนะครับคุณพลกันนะฮะพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับผลงานของคุณพลหน่อยแล้ว อ่ะโอเคจดก่อนจดก่อนนะฮะอันนี้กี่ล้านดี ล้านห้าเลยเหรอห้าล้านเลยเหรอได้จดคะแนนแป๊บนะฮะโอเคอ่ะสามารถปลูกต้นไม้ได้เลยนะฮะอ่ามา เฮ้ย ทุกคนฮะ ทุกคนรู้จักคลื่นใต้น้ำไหมฮะ เขาอาจจะถ่อมตัวนะว่าทำไม่ได้ ไม่มีธีมอะไรในหัวเลยแต่สุดท้ายผลงานออกมา ดีมากจริงๆพร้อมไหมเสร็จยัง เสร็จยังครับเสร็จยังเสร็จยัง ยังใช่ไหม ยังเนาะ ได้อะไรก่อนเนาะอ่ะอลัน present ก่อนนะอลัน present ก่อน อ่ะ อ่ะเปิดไมค์โอเคได้เลยอลันนะมา ขอบคุณหมวกหมวกก๊อกได้นะฮะนี่
ก็ นี่คือบ้านในป่าของผมนะครับ ก็มีต้นไม้แล้วก็ความรักอยู่รอบๆ แล้วก็ด้านหลัง มีเขียนว่า Alan and Dave อยู่ เราจะได้ เราจะได้มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
เอ๊ มา เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะทุกคนพร้อมยัง อันนี้ให้คะแนนนะกับอารันนั่นเองครับทำมาแล้วขอเสียงกรี๊ดให้กับอารันหน่อยแล้ว อ่าโอเคโอเคจดคะแนนจดคะแนน อารันสามารถปลูกต้นไม้ได้เลยฮะปลูกต้นไม้ได้เลย และตอนนี้ครับเราก็เดินทางนะครับมาสู่นะฮะ คนสุดท้ายแล้ว ซึ่งทุกคนเป็นกำลังใจช่วยมากๆเพื่อนโต๊ะข้างๆก็ช่วยสุดๆแล้ว นะฮะ คุณมาครับเสร็จยังฮะ เสร็จยังเสร็จเสร็จก็ได้ใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวโชว์ผลงานนิดนึงนะโชว์ผลงานนิดนึงนะฮะ เสร็จอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมได้ฮะนี่เรียบร้อยแล้วได้เดี๋ยวผมขออนุญาต นับคะแนนคนสุดท้ายก่อน นะฮะ นี่ ฮะ present นะ present ได้เลยครับ อ่าใช่ฮะใช่ครับมาครับ
อ่ะเดี๋ยว ครับก็ กระถางต้นไม้ของมามี มีเครื่องหมายรีไซเคิลครับ แล้วก็ แล้วก็มี ดอกไม้กับหัวใจให้พวกยูครับ
โอ้ มีอะไรอีกมีอะไรอีก นี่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 ไฮไลท์ไฮไลท์ มีคนยกหัวใจให้นี่ ทุกคนพร้อมที่จะให้ยัง พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆกับมาร์คหน่อยแล้ว อ่าโอเคโอเค อ่ะ โอเคครับสามารถปลูกได้เลยครับ อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือเม็ดพลาสติกนะครับที่เรานำมาทำอ๋อนะครับรีไซเคิลแล้วเพื่อการรีไซเคิลแล้วอ่าปลูกได้เลยปลูกได้เลยเฮ้ยแต่ละคนมีความใส่ใจ นะฮะนี่ นะครับ มาฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมมาถามดีกว่าว่าว่าแต่ละท่านทำไมถึงเลือก ต้นไม้หรือดอกไม้ชนิดนี้เนาะทุกคนเนาะ สุดตอบว่าอ๋อมันมีอยู่แค่นี้ครับ จบเลยนะฮะทำไมถึงเลือก เลือกต้นนี้ฮะ
เอาเหรอโอเคมันมันผมค่อนข้างทำเลอะนิดหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันนะก็ที่เลือกต้นนี้มาเพราะว่าคิดว่าแบบมันค่อนข้างคล้ายกับดอกไม้ที่อยู่บนหน้าผมครับผม
อ๋อ
ใช่นี่นี่
อ๋อทุกคนเห็นดอกไม้ที่อยู่ที่หน้าไหม
มีดอกไม้ตรงหน้า เห็นหรือ
เห็นไหม
เห็นหรือเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นป๋าป๋าซูมฮะป๋าป๋าซูม เออเห็นไหม
ก็คิดว่ามันน่ามันน่าจะเหมือนดี
ไม่ทันหรอก เห็นยัง เห็นยัง
แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกดอกนี้ว่าอะไร
ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียก
มันเรียกว่าดอกไม้
อ๋อดอกไม้ครับผม
โอเค นะครับเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ ดอกอะไรนะ
อะไรนะ
เดซี่
เดซี่ดอกเดซี่เหรอ
อ่า ดอกเดซี่
อ่า
อ่า โอเคต่อมา ต่อมานะ มานี่ดีกว่าต่อมาคุณพุทธชัย คุณเลือกดอกไม้ทำไมคุณคุณถึงเลือกดอกไม้สีนี้
เอ่อ เพราะว่าสีนี้มันสวยดีครับเห็นแล้วนึกถึงแฟนคลับครับ
ครับ อ่า
ก็เลยก็เลยเลือกสีนี้ครับสดใสเหมือนแฟนคลับ
สดใส สดใสนะฮะสดใสนะครับนี่คือที่มาของการเลือกดอกไม้ในต่อมา ฮะ คุณพล ทำไมถึงเลือกดอกไม้สีนี้ฮะ
ผมว่าสีนี้มันคล้ายๆกับชุดที่ผมใส่วันนี้ฮะแบบว่ามันมีสีแบบส้มๆแล้วก็สีขาวๆอะไร
อ๋อ อ๋อ
มันดูมันดูน่ารักดีฮะของผม
อ่ามาดูน่ารักดีฮะของผมอ่า อ่าโอเคน่ารักมากนะฮะ และทุกคนครับตอนนี้ครับเราต้องเป็นกำลังใจช่วยนะฮะอีกสองท่านนะครับ น่าจะติดปัญหาใหญ่อยู่ฮะ ว่าดินใส่ก่อนหรือต้นไม้ใส่ก่อน ได้ไหมได้ไหม อ่า ได้ไหม เนี่ยอาลาน ได้ยัง ฮะ
ใกล้ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ
ใกล้ความเป็นจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่ะอะไรนะฮะมาร์คฮะดูคุณสองคนตั้งใจมาก นี่ดีไงดีอะไรนะจะตกแล้วโอเคฮะเดี๋ยววางไว้วางไว้ก่อนได้นะครับอ๋อโอเคคุณสามารถช่วยกันได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกวิธีนะนี่เราต้องงี้ก่อนนะวางไว้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวเราก็จับต้นไม้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็เทดินใส่เข้าไปนี่ง่ายๆนี่เลือกต้นนี้ด้วยน่ารักมากเลยนะฮะต้นไม้น่ารักเนาะฮะคนถูกต้องถูกต้องนะอ่ะได้เลยอ่ะตอนนี้มาถามมาถามนะครับอะไรนะอะไรของคุณเสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อกำลังช่วยเพื่อนอยู่เนาะกำลังช่วยเพื่อนอยู่ได้ครับช่วยอยู่ช่วยอยู่นะครับได้ได้อ่าอ่ะตอนนี้เรามาช่วยช่วยกันคิดบทลงโทษดีกว่าบทลงโทษอะไรดีนะทุกคนเอาบทลงโทษอะไรดีเต้นอืมอะไรดีนะ
อันนี้ให้คะแนนให้คะแนนครบหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
อันนี้คือให้คะแนนครบหมดแล้วใช่ไหม
ให้คะแนนครบหมดแล้ว
อ่า
พี่ได้จดไว้เรียบร้อยแล้ว
ถึงเวลาของบทลงโทษแล้ว
ถึงเวลายังฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องในระหว่างที่จะมาถึงช่วงบทลงโทษเราต้องดู finish look ก่อนมาดู finish look ก่อนนะฮะได้นะฮะมาฮะ
พี่รันเขาเขาเขาไม่รีบพี่พี่ค่อยๆทำก็ได้นะ
อะไรนะ
พี่พี่รันนะบอกพี่รันเขาเขาแบบมีเวลาเยอะอันนี้คือทำอะไรแบบทำ storyboard แบบกระถางต้นไม้เหรอ
ทุยทุย storyboard แล้วแต่ต้นไม้อ่ะลานะ present นิดนึงทำไมคุณถึงเลือกต้นไม้ต้นนี้ฮะ
เอ่อผมรู้สึกว่าเป็นต้นที่ใบมีเฉดสีเขียวที่น่าสนใจดีแล้วก็
อ๋อ
ผมรู้สึกมันให้ feeling บริสุทธิ์เหมือนกับความรักที่ทุกคนให้มาครับก็นี่แหละฮะต้นไม้ผมเองเราไปที่คนต่อไปเลยดีกว่าครับคนนี้เขาก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
อ่านี่อันนี้มาฮะอันนี้เป็นพืชเป็นดอกไม้ล้มพืชล้มลุกฮะมันมีการเขาเรียกว่า
อ่า
ให้อากาศถ่ายเทนะให้อากาศถ่ายเทมาฮะ
ทำทำไมทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกต้นนี้มา
ทำไมถึงเลือกต้นนี้
เพราะสวยดีครับ
ครับ
แค่นั้นครับขอบคุณครับพี่มาร์คโอ้โหพี่มาร์คสุดยอด
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมาร์คด้วยอ่ะและตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะกับผู้แพ้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ซึ่งบอกตรงๆนะฮะว่าทุกคนเนี่ยสูสีกันมาก แล้วก็ยอมรับตรงๆตรงนี้เลยว่าลืมจดคะแนน เพราะฉะนั้นเรามีสองตัวเลือกครับทุกคน ก็คือว่าให้ทุกคนชนะ หรือจะให้ทุกคนแพ้ ซึ่งบทลงโทษนะฮะคนชนะจะได้ยืนถือกระถางต้นไม้หล่อๆ แต่ถ้าคนแพ้จะต้องยืนถือกระถางต้นไม้แบบน่ารัก ชนะหรือแพ้ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะ คุณแพ้ไปพร้อมๆกันนะขอเสียงปรบมือด้วย
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบทลงโทษแล้ว ก็คือทั้งห้าท่านต้องถือกระถางตนเอง แล้วก็ขยับมาที่บริเวณด้านหน้าของเรานะฮะ ด้านหน้าของเรา นี้ด้านหน้าด้านหน้าโต๊ะได้เลยนี
มามามาแพ้ทุกคนแพ้ทุกคน
่ ใช่ใช่ด้านหน้าโต๊ะนะฮะ แล้วก็โพสท่าน่ารักน่ารักกับกระถางกี่ act ดีสาม act สาม act แล้วกันนะสาม act นะฮะนะฮะได้ไหมโพสท่าน่ารักกับกระถางสาม act โดย act ที่หนึ่งหันหน้าไปทางนี้ act ที่สองหันหน้าไปทางนี้ และ act ที่สามหันหน้าไปทางโน้นโอเคนะทุกคนโอเคไหมโอเคงั้นห้าท่านนะถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงอ่าเดี๋ยวผมหลบก่อนนะฮะวิธีกล้องตรงกลางก่อนนะทุกคนตรงกลางก่อนนะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง act ที่หนึ่งครับอ่า act ที่หนึ่งผ่านไปแล้ว act ที่สองทุกคนนะลิงก์หน้ากระดานฝั่งนี้ฮะเออเฉียงไปฝั่งนี้เลยเฉียงฝั่งนี้อ่า act ที่สองนะ act ที่สองถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งอ่า act ที่สอง act ที่สามอะ act ที่สามฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น act ที่สาม act ที่สาม act ที่สามทุกคนพร้อมไหมผมติดมุมกล้องอยู่ไหมไม่ติดเนาะ act ที่สามสามสองหนึ่งพร้อมครับโอเคแป๊บนึงนะมี เอส เอ็ม เอส มาจากทางบ้านขอเพิ่มอีกหนึ่ง act งั้น act สุดท้ายพี่ขอเป็น วี ฟี่แล้วกันเห็นทุกคนโอเคไหม ทุกคนโอเคไหม โอเคนะตอนนี้ครับเดี๋ยวเชิญนะครับช่างภาพของเรานะครับขึ้นบนเวทีได้เลยนะครับเราจะถ่ายรูปวีฟี่กันนะทุกคนนี่ทุกคนหันหลังกลับมานี่ แล้วก็ เห็นนะเห็นทุกคนเห็นหมดเลยนะ ดีได้ไหม ท่าไหนดีท่าไหนดีสามารถคลิปได้เลยเกรดได้เลยนะฮะ นี่ เห็นไหมย่อไหม ย่อย่อเนาะ อ่ะถ้าท่านนั้นถอยหลังถอยหลังหนึ่งเก้า เอออีกหนึ่งกระดานครับอีกหนึ่งกระดานโอเคฮะอุ้ยเรียกเป็นกระดานเลย อ่าโอเคได้เนาะเดี๋ยวเอาถุงมือออกไหม เอาไหมถุงมือออกเนาะอ่าได้ได้ได้ฮะ นะครับนี้ทุกคน